วัตถุประสงค์ของการนั่งสมาธิ การนั่งสมาธิเป็นกิจกรรมที่ช่วยให้สมองและร่างกายอยู่ในภาวะผ่อนคลาย ช่วยลดการหลั่งฮอร์โมนความเครียด การจัดการกับความเครียดและการดูแลสุขภาวะทางจิต จึงเป็นสิ่งสำคัญหนึ่งในวิธีการที่ได้รับความนิยมและมีการวิจัยรองรับ ในเรื่องของการบริหารสุขภาวะทางจิต คือการนั่งสมาธิ วิธีการฝึกการนั่งสมาธิ หนึ่ง เลือกสถานที่เงียบสงบ ที่ปราศจากสิ่งรบกวนและมีความเงียบสงบ สอง นั่งในท่าที่สบาย เช่น นั่งขัดสมาธิหรือเก้าอี้ โดยให้หลังตรงและมีมือวางบนตัก สาม หายใจลึกๆและช้าๆ ให้สังเกตลมหายใจเข้าออก ช่วยให้จิตใจสงบและผ่อนคลาย สี่ รับรู้ความคิด หากความคิดผุดขึ้นมา ให้รับรู้และปล่อยผ่านไปโดยไม่ยึดติดกับมัน ห้า ฝึกทำเป็นประจำ การนั่งสมาธิที่สม่ำเสมอจะช่วยให้จิตใจฝึกฝนในการควบคุมอารมณ์และความเครียดได้ดีขึ้น ผลการศึกษาพบว่าผู้ที่ฝึกสมาธิอย่างสม่ำเสมอจะมีระดับความเครียดต่ำลง มีความสามารถในการควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้น และมีการเพิ่มขึ้นของความพึงพอใจในการใช้ชีวิต นอกจากนี้ยังพบว่าการฝึกสมาธิช่วยเพิ่มความรู้สึกของการเป็นตัวเอง และมีจุดมุ่งหมายในชีวิต การฝึกสมาธิช่วยเพิ่มความรู้สึกผ่อนคลาย ความสามารถในการควบคุมอารมณ์ และการมองโลกในแง่บวก ควรส่งเสริมให้บุคคลหันมาฝึกการนั่งสมาธิอย่างสม่ำเสมอ เพื่อช่วยในการจัดการกับความเครียด และเพิ่มสุขภาวะทางจิต การนำการนั่งสมาธิเข้ามาในกิจกรรมต่างๆ เช่น การเรียน การทำงาน หรือการพักผ่อน จะช่วยให้สามารถรับมือกับความเครียดในชีวิตประจำวันได้ดีขึ้น